จินดาวงขำ
อืม ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบห้า
อยู่ประเทศไทยเนาะ
ประเทศไทยจ้ะ
ฮะ ก่อนกินมีอาการเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีแข็งแรงกระชุ่มกระชวยขึ้น
หมายถึงก้อนกินก้อนกิน
ก่อนกินนะมันไม่ค่อยมีแรงเพลีย
อืมนอนคล้ายๆแบบติดเตียงอยู่เลยถูกต้องไหมครับจ้ะ
ๆจ้ะ และไม่มีแรงแต่ก่อนอ่ะ
อืม แล้วหลังจากกินไปแล้ว
ก็ดีขึ้นไงกระชุ่มกระชวยมีแรงขึ้น
อืม ครับแล้วตอนกินมันมีอาการเป็นไงมันมันกระทุ้งมัน
เนี่ยมีจุดดำๆขึ้น
กินวันแรกกินวันแรกเป็นไงรู้สึกไง
มันก็รู้สึกดีไง
ซูซ่ามันคันไหม
มันคัน
อืม
คันริบๆที่ตาเนี่ย
ราคันไปหมดเลยนะ
คันริบๆที่ขอบตา
อือ
จ้ะ
มันขับไงมันขับสารพิษออกจากร่างกายนะช่วงนั้นนะ
อ่า จ้ะ
แดงแดงเลยเป็นปื้น
อ่า
แดงเป็นผื่นที่ที่ข้อข้อพับเนี่ย
อ๋อแดงเป็นผื่น อือฮึ
ข้อพับ
ครับครับ
แค่น่ะมันมันก็ค่อยๆจางหายไป
อืม ครับ แล้ว กินไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วครับ
สาม
สามแล้วนะ
จ้ะ
สามแล้ว
เรื่องของ
อืมเริ่มเริ่มกล่องที่สี่ไหวแน่นอนนะ
จ้ะ
มันต้องหายใช้เขาว่ามันต้องหายไหนยกมือให้ผมดูซิยกนิ้วให้ผมดูเอออดทนหน่อยนะ
นี่ไง จ้ะ
อือหือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเออเป็นไงที่แรกมันมัน
เริ่มเด็กนี่นี่มันก็คลายจากนิ้วนะ มันชักเริ่มนิ้วชักมีแรงตามข้อแล้ว
อืม อืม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 
เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีแรงนี่มัน
อืมอืมอืมครับ
คง ตามเอาตามข้อข้อ
อืมอืมอืมมันครับคนที่เป็นมากกว่านี้ยังหายได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะ
จ้ะ
อืมมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องอดทนแต่ก็ถือว่าเร็วนะเพิ่งจะไม่ถึงเดือนเนาะนี่คือตั้งแต่กินมาแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆสามารถเดินเหินได้แล้วนะ
จ้ะ จ้ะ อืม เดินแข็งแรงมีกำลังเยอะ
อ่า เดินแข็งแรง อ่าฮะ
เพราะว่าแม่เป็นโรคปวดเข่าอยู่แล้วไง
ครับ
เออโรคของแม่โรคปวดเข่าเพราะแม่ผ่าหลังอ่ะ
อืมอืม ครับ
อ่าผ่าหลังเรียนกระดูก
อืมแล้วตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
อืม ทุกวันนี้แม่ก็ยังกินยาไอ้ไอ้บำรุงกระดูกกระดูกพรุนไง
อืม ครับอืมก
ก็ยังกินยาบำรุง
ินตัวนี้ควบคู่เนี่ยได้ตัวนี้ถือว่า
จ้ะ แต่กินกินง่ายนะกินง่ายมากเลยอร่อยด้วยบอกกินดีกินไม่ขึ้นไม่ขมมากินเหมือน
ดีมากเลย อืมอืมอร่อย <laughs> เออเออเออ
เหมือนเรากินตะไป กินดี
<laughs>